ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข 087-187-7917 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย รับสมัครช่างตัดต่อประจำสถานี เมืองทองธานี 2 ตำแหน่ง หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082-243-9929
นางกัลยากรสุขสารเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร พร้อมกับคณะ ร่วมให้การต้อนรับนายลาดย่าอูริยา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในโอกาสเดินทางลงพื้นที่มายังบริเวณวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเข้ากราบไหว้พระพุทธรูปองค์พระใหญ่ พระพุทธมิ่งเมืองมงคลมุนีศรีมุกดาหาร จากนั้นได้เดินทางเป็นประธานในการมอบเครื่องอุปโภค ผ้าห่มกันหนาวจำนวน 200 ผืน ให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ณ กองร้อยรักษาดินแดนอำเภอเมืองมุกดาหาร จากนั้นคณะได้เดินทางไปถวายภัตตาหารเพลแด่เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมรับประทานอาหารกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่มาร่วมให้การต้อนรับ และได้มีการพูดคุยแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องการท่องเที่ยวของพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยนายลาดย่าอุริยาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าการลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารครั้งนี้ได้เห็นพื้นที่ที่ได้มีการออกแบบทำแผนโครงการสกายวอล์กและโครงการกระเช้าลอยฟ้าซึ่งจะนำโครงการดังกล่าวส่งมอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อได้ดำเนินการพิจารณาสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารต่อไป
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มีโอกาสมาจังหวัดมุกดาหารนะครับมาราชการแล้วก็ถือโอกาสมา วันนี้ก็ได้มาเจอท่านเอกราชมณีการปลัดจังหวัดนะในฐานะที่เป็นนายก ในกองอาสารักษาดินแดนนะครับวันนี้ก็เลยถือว่าได้มามอบ ข้าวของเครื่องใช้ผ้าห่มนะให้กับกองอาสานะครับแล้วมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆกองอาสานะครับเพราะเราทราบดีอยู่แล้วว่ากองอาสาเนี่ยเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะครับได้ทำงานรับใช้พี่น้องในท้องถิ่นนะฮะ วันนี้เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วถ้ามีอะไรที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้มีโอกาสรับใช้ ได้มาดูแล ก็ฝากท่านเอกราชเลยอย่าได้เกรงใจเราถือว่าพวกกันนะถือว่าเป็นพวกกันแล้วมีโอกาสที่สามารถสนับสนุนได้ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬายินดีอย่างยิ่งนะครับกราบขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับทาง ท่านราชย่านะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้มา มอบผ้าห่มนะครับให้กับกองอาสารักษาดินแดนของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทั้ง7อำเภอนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า เป็นขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกอสที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะเพราะว่าในส่วนหนึ่งถึงแม้ว่า เราจะได้รับงบประมาณสิ่งของเครื่องใช้นะครับจาก ทางราชการก็จริงแต่ว่าความจำเป็น ในการที่จะ มีสิ่งเหล่านี้นะครับมาสนับสนุนเพิ่มเติมก็เป็นการดีนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดมุกดาหารแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานที่ ในการฝึกอบรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้ ที่เข้าค่ายบำบัดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาณตรงนี้เนี่ยประมาณ11คืน12วันนะเพราะนั้นการที่เรามีเครื่อง อุปกรณ์เครื่องนอนอะไรต่างๆพร้อมสำหรับ คนที่มาเข้ารับการอบรมมันก็เป็นขวัญกำลังใจและก็เป็นการสร้าง สภาพ สุขภาพจิตที่ดีนะครับให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านที่นึกถึงจังหวัดมุกดาหารจังหวัดเล็กๆที่มีประชากรน้อยนิด ที่ท่านยังเล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้านเรา และก็ให้โอกาสกับอสของเราเพื่อดูแลรักษาอาณาเขตของเรายาเสพติดอะไรที่ท่านปจ.ได้พูดไปนะคะ
ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ดร.อรรถสิทธิ์ กอชัยพฤกษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท CUEL จำกัด พร้อมด้วยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา นายกันพงศ์สุวรรณปทุมเลิศ ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอสัตหีบ และนายแพทย์จิรศักดิ์จิรากุลสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร โรงพยาบาลแหลมฉบัง ร่วมในการแถลงข่าวงานวิ่งการกุศล ยูนิไทย CUEL Run for Charity 2022 วิ่งด้วยใจมอบให้โรงพยาบาลครั้งที่ 2 ทั้งนี้กลุ่มบริษัทยูนิไทยและบริษัท CUEL จำกัด ได้จับมือร่วมกันจัดงานวิ่งการกุศล ยูนิไทย CUEL Run for Charity 2022 วิ่งด้วยใจมอบให้โรงพยาบาลครั้งที่ 2 ภายใต้แนวคิด Running the Garden Season 2 วิ่งฉลองในสวนสวยครั้งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ณ สวนนงนุชพัทยา ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำไปบริจาคเพื่อสมทบทุน ในการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้แก่โรงพยาบาลแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี โดยดร.อรรถสิทธิ์ กอชัยพฤกษ์ กล่าวว่ากิจกรรมการวิ่งการกุศลครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 เพื่อสมทบทุน ซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลแหลมฉบัง และส่งเสริมให้ครอบครัวพนักงานในองค์กร คนในชุมชน รวมถึงประชาชนทั่วไป หันมาออกกำลังกายใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวภาคตะวันออก ซึ่งซบเซามาหลายปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับเส้นทางการวิ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ การวิ่งภายในสวนนงนุช 1 ใน 10 สวนที่สวยที่สุด ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก วิ่งผ่านชมสวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนกล้วยไม้ สวนกระบองเพชร และสวนพฤกษชาติอื่นๆ และโซนหุบเขาไดโนเสาร์ สำหรับประเภทในการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือในระยะวิ่ง 4 กิโลเมตร ระยะวิ่ง 8 กิโลเมตร และระยะวิ่ง 12 กิโลเมตร
งานวิ่งอันนี้เป็นงานวิ่งครั้งที่2นะครับที่ทางกลุ่มบริษัทยูนิไทยและซีได้จัดขึ้นมานะครับ ครั้งแรกก็2ปีที่แล้วนะครับจริงใจจริงก็คืออยากจะจัดปีที่แล้วด้วยแต่ว่าติดโควิดนะครับสถานการณ์โควิดปีนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเราก็เลยตัดสินใจจัดครั้งที่2นะครับก็ได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่จากสวนนงนุช งานวิ่งเนี่ยก็จัดมาเพื่อทำให้เรียกว่าเพื่อพัฒนาสุขภาพนะครับแล้วก็ สนับสนุนโรงพยาบาลแหลมฉบังนะครับรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยก็จะนำไปมอบให้โรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลนะครับที่จะต้องช่วยเหลือทางด้านสุขภาพกับ ประชาชนจำนวนมากในเขตแหลมฉบังนะครับทั้งประชาชนที่อยู่ในเขตแหลมฉบังและ ผู้ป่วยจรที่เข้ามานะครับ เราก็คาดหวังว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ดีนะครับที่เราพยายามระดม ทุนเพื่อบริจาคให้โรงพยาบาลแหลมฉบังนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมก็ทราบว่าปีนี้เนี่ยมีงานวิ่งค่อนข้างเยอะเลยหลังจากโควิดคงไม่ได้วิ่งกันมาเป็นปี2ปีเขาก็เลยจัดเยอะทางเราเองก็เลยพยายามที่จะต้องขอ ช่วยให้ทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราทุกคนเนี่ยจะได้มาร่วมกันวิ่งนะครับ แล้วก็เราเองก็มีความตั้งใจอย่างมากที่จะช่วยบริจาคให้โรงพยาบาลแหลมฉบังให้มี ทุนทรัพย์และศักยภาพที่เพียงพอนะครับ เราได้เห็นว่าโรงพยาบาลแหลมฉบังนั้นได้ ทำให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างมากกับชุมชนนะครับแต่ขาดแคลนทางด้านบุคลากรทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับวันอาทิตย์ที่2ตุลาคมครับมี3ประเภทครับ4กิโล8กิโลและ12กิโลนะครับ งานวิ่งของประเภท4กิโลเนี่ยเป็น fun run แล้วกันนะครับไม่มีการจับ timing ไม่มีการให้ที่แข่งขันกันจริงจัง8กับ12เนี่ยมีการแข่งขันกันจริงจังก็จะมีไมโครชิปฝังอยู่ใน bib นะครับของผู้วิ่งทุกคนก็เพื่อว่าจะได้ตัดสินกันง่ายนะครับแล้วก็ เพราะว่า2ปีที่แล้วก็ค่อนข้าง competitive นิดนึงมีคนวิ่งจริงจังกันเยอะนะครับซึ่งดีนะครับการวิ่งเป็นการพัฒนาสุขภาพนะครับให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับปีนี้เราก็เลยขยายระยะนิดนึง เป็น4 8 12นะครับเพราะว่ามี คนร้องขอว่าระยะ2ปีที่แล้วค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับปีนี้ก็เลย12นะถือโอกาสนี้ด้วยครับก็เหมือนเสมือนกับว่าเราวิ่งเพื่อบริจาคโรงพยาบาลแหลมฉบังนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้จังหวัดนี้ด้วยนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
นางละออชูช่วยผู้จัดการสหกรณ์เกษตรตากฟ้าจำกัด นายอาทิตย์หอมเย็น ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2 นายธวัชพุทธภูล ประธานสหกรณ์เกษตรตากฟ้าจำกัด ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสมาชิกฟาร์มโคนม ที่วิไลวันฟาร์มหมู่ที่ 4 ตำบลพุนกยูง อำเภอตากฟ้า และสมบูรณ์ฟาร์มโคนม พื้นที่หมู่ 1 ตำบลพุนกยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ โดยนางละออชูช่วย ผู้จัดการสหกรณ์เกษตรตากฟ้าจำกัด เผยว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมฟาร์มสาธิตของสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งได้เข้าโครงการกับสหกรณ์โครงการกู้เงิน 300,000 บาท ทั้งหมด 26 ฟาร์ม โดยของวิไลวันฟาร์มถือได้ว่าเป็นฟาร์มตัวอย่างที่ทำรายได้และมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดี ประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการฟาร์มที่ถูกต้องและสมบูรณ์ทำให้สมาชิกรายนี้มีรายได้สูง และเช่นเดียวกับเจ้าของวิไลวันฟาร์ม เผยว่าก่อนหน้านี้ต้องไปทำงานในกรุงเทพ รายได้ไม่ดีจึงกลับมาอยู่บ้าน และทราบว่าสหกรณ์ตากฟ้าจำกัด มีทุนเงินกู้ของกรมส่งเสริมมาให้กู้ จึงศึกษากันในครอบครัว และเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์เกษตรตากฟ้าจำกัด พร้อมกับได้กู้เงินมาจำนวน 300,000 บาท เพื่อมาซื้อโคนมในโครงการจำนวน 4 ตัว ทำการเลี้ยงโคนมจนประสบความสำเร็จ จนขณะนี้ในฟาร์มมีโคนมถึง 40 ตัว
นะครับ
ค่ะก็ในนามของสหกรณ์การเกษตรตากฟ้านะคะวันนี้ได้มาเยี่ยมฟาร์มโคนมที่เป็นฟาร์มสาธิตของสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จอีกฟาร์มหนึ่งซึ่งได้เข้าโครงการกับสหกรณ์โครงการกู้เงิน 300,000 มีทั้งหมด 26 ฟาร์มนะคะแล้วก็ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มตัวอย่างที่ทำรายได้แล้วก็มีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการฟาร์มที่ถูกต้องสมบูรณ์ทำให้สมาชิกรายนี้มีรายได้สูง คือใน 1 เดือนเนี่ยสหกรณ์จะจ่ายเงินค่าน้ำนมดิบที่เกษตรกรได้เนี่ย15 วันครั้ง ซึ่งฟาร์มเนี้ยใน 15 วันเนี่ยเขาจะได้เงิน 80,000 ถึง 90,000 บาท สรุปแล้วเดือนนึงก็อยู่ที่ประมาณ 180,000 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีสหกรณ์ก็มีความรู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้ และมีครอบไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานอยู่ที่เมืองอุตสาหกรรมอยู่ในพื้นที่ทำให้ครอบครัวเขาได้อยู่รวมกัน แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพที่มีรายได้ประจำมีราคาประกันขายได้แน่นอน มีตลาดแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดสหกรณ์ที่สนใจอยากจะเข้าโครงการเนี่ยเราจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
สมาชิก
อ๋อค่ะถ้าสมาชิกสนใจจะเข้าร่วมโครงการเพิ่มนะคะติดต่อได้ที่สหกรณ์การเกษตรตากฟ้าจำกัดเลยนะคะเราสามารถที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นในเรื่องของการจัดการฟาร์มในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มเพราะตอนปัจจุบันนี้การเลี้ยงโคนมต้องมีมาตรฐานฟาร์มก็ให้ศึกษาข้อมูลได้ที่สหกรณ์การเกษตรตากฟ้าจำกัดได้เลยค่ะ
ร้านข้าวแกงบริเวณตลาดหลักทรัพย์ปากซอยเอสสดใสตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เปิดจำหน่ายในราคา 10 บาทและเติมได้ไม่อั้น จึงทำให้มีบรรดาลูกค้าเดินทางมารับประทานข้าวแกงกันอย่างไม่ขาดสาย คุณชริตาเตชากิจกุลอายุ 42 ปีเจ้าของร้าน เผยว่าก่อนหน้านี้ตนทำธุรกิจส่วนตัว แต่ว่ามีความชอบในเรื่องของการทำอาหาร จึงผันตัวมาเปิดร้านข้าวแกงอิ่มเอม แกง 10 บาท ข้าวตักได้ไม่อั้น โดยที่ร้านจะมีเมนูอาหาร 15 เมนูต่อวัน และจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ส่วนเมนูที่เป็น signature ของร้านก็คือต้มจืดมะระยัดไส้ พะโล้ และหลนเต้าเจี้ยว ในแต่ละวันถึงจะขายได้กำไรน้อย แต่ทางร้านก็มีการบริหารจัดการต้นทุนที่จะไม่ให้ขาดทุนได้ สำหรับร้านอิ่มเอมแกง 10 บาทตักข้าวได้ไม่อั้น ร้านตั้งอยู่ตลาดหลักทรัพย์บ้านโป่งไผ่ ปากซอยเอสสดใส เปิดขายตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาในทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
คืออาหารของทางร้านเราจะมี 15 อย่างต่อวันแต่ละวันก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไม่ซ้ำกันค่ะ เมนู signature ของทางร้านเราก็จะมีมะระต้มจืดมะระยัดไส้พะโล้และก็หลนเต้าเจี้ยวค่ะทางร้านของเรามีวิธีบริหารจัดการต้นทุนของร้านค่ะ จริงๆแล้วกำไรก็ได้ไม่มาก แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความสุขใจที่เราได้ให้ลูกค้าและลูกค้ามีความสุขที่ทานอาหารเราค่ะ คือมีเงิน 20 บาทก็สามารถมาทานอาหารร้านเราได้ในหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วแถมข้าวที่เราให้ก็คือ 10 บาทตักไม่อั้นจะทานกี่รอบก็ได้ค่ะ ค่ะร้านอิ่มเอมแกง 10 บาท เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ อยู่แต่อาทิตย์พิกัดของร้านอยู่ตลาดหลักทรัพย์ บ้านกงไผ่ปากซอยเอสสดใสค่ะ เบอร์โทรติดต่อของ ร้านอิ่มเอมแกง 10 บาท 062-636-1551 ย้ำอีกทีนะคะ 062-636-1551 หรือติดตามได้ในเพจอิ่มเอมแกง 10 บาทค่ะ แค่เธอพูดว่าหิว ร้านอิ่มเอมแกง 10 บาทก็พร้อมเป็นของอร่อยให้เธอค่ะ
สนใจติดต่อ 087 187 7917 สนใจติดต่อ 087 187 7917
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เปิดเผยว่ายามาฮ่าได้ทำตลาดรถจักรยานยนต์รูปแบบต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง และมีกลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเพื่อเพิ่มศักยภาพความพร้อมของโชว์รูม และศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน จึงได้ร่วมกับบริษัท TKC Motorbike จำกัด โดยนายกิติชัยติรนศักดิ์กุล ประธานกรรมการบริษัท TKC Motorbike จำกัดที่ได้มาตรฐานอันดับหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร ในการเปิดโชว์รูม พร้อมศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสแควร์ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยได้มีการมอบป้ายไฟสัญญาณจราจรให้กับตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร และมอบโชคให้กับลูกค้า รวมทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี และจับรางวัลรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า1คัน โดยมีลูกค้าประชาชนผู้ประกอบการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสฉลองเปิดโชว์รูมใหม่เป็นจำนวนมาก ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารประชาอารักษ์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีสารุตแขวงสุภา ผู้บังคับการปอท.พันตำรวจเอกศิรวัฒน์ดีพอ รองผู้บังคับการปอท.แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา 5 ราย พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ 51 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 63 เล่ม เครื่องคอมพิวเตอร์ 8 เครื่อง ซิมการ์ดโทรศัพท์ 220 รายการ เครื่องรูดบัตรเครดิต 9 เครื่อง เอกสารและของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ โดยตรวจยึดได้จากบ้านพัก 5 จุด ในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังตำรวจสอบสวนกลาง สืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาสร้างเว็บไซต์ แอบอ้างเป็นบริษัท KTC Nano จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ทำการหลอกลวงผู้เสียหายว่าจะปล่อยเงินกู้ เมื่อมีผู้หลงเชื่อ กลุ่มผู้ต้องหาก็จะติดต่อกลับผ่านแอปพลิเคชัน LINE โน้มน้าวให้ผู้เสียหายโอนเงินค่าประกันเงินกู้ ค่าธรรมเนียมต่างๆก่อน แต่ผู้เสียหายกลับไม่ได้รับเงินกู้ตามที่ตกลงกันไว้ สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาแบ่งหน้าที่กันทำทั้งการจัดการบัญชีม้าเพื่อใช้รับเงินจากผู้เสียหายและนำส่งให้กับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงทำหน้าที่ถอนเงินจากธนาคารต่างๆในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรารวมเป็นเงินกว่า 20 ล้านบาทก่อนนำเงินไปให้หัวหน้าขบวนการที่เป็นชาวต่างชาติ และเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ที่สำนักงานทนายความจิตอาสาบางใหญ่ซิตี้อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนางสาวณัชชาหอมวันอายุ 40 ปีพนักงานบริษัทอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งย่านอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ได้เดินทางเข้าร้องทุกข์กับนายกิติคุณต้นยางหรือทนายโป้งประธานชมรมทนายความจิตอาสาเพื่อขอให้ช่วยเหลือหลังจากถูกนายพลอ้างตัวว่าเป็นตำรวจช่วยเหลือด้านคดีการประกันตัวน้องชายผู้ต้องหาสูญเงินไปเป็นจำนวน 30,000 บาท โดยนางสาวณัชชากล่าวว่าวันนี้ได้นำหลักฐานเข้ามาขอความช่วยเหลือจากทนายโป้งเนื่องจากว่าถูกนายพลหลอกลวงว่าจะช่วยเหลือด้านการเดินเรื่องประกันตัวน้องชายในข้อหายาเสพติดโดยอ้างว่าตนเองเป็นตำรวจสามารถช่วยเหลือทางด้านคดีหรือช่วยเหลือทางด้านการประกันตัวน้องชายได้ ครอบครัวจึงได้รวบรวมเงินจากการนำรถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำและกู้ยืมเงินมาอีกส่วนหนึ่งและได้โอนเงินไปครั้งแรก 22,000 บาทและครั้งที่ 2 โอนไปอีก 8,000 บาทแต่หลังจากที่โอนเงินไปแล้วน้องชายก็ไม่ได้รับการประกันตัวตามคำแอบอ้างของนายพลจึงได้โทรศัพท์ไปพูดคุยเรื่องเงินที่บอกว่าหากช่วยไม่ได้ก็จะคืนเงินให้ทั้งหมดแต่กลับถูกปฏิเสธทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ทางด้านของทนายโป้งกล่าวว่ากรณีนี้เข้าข่ายฉ้อโกงเพราะว่าเป็นการแอบอ้างทำให้หลงเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถช่วยเหลือได้และจากการตรวจสอบพบว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงถือเป็นการแอบอ้างฉ้อโกงเป็นมิจฉาชีพหลอกเพื่อให้ได้ซึ่งทรัพย์สินเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 30,000 บาทซึ่งเป็นเงินที่ต้องไปกู้ยืมและรถที่นำไปจำนำและยังต้องส่งค่างวดกับไฟแนนซ์และเมื่อไปแจ้งความทางตำรวจก็บอกว่าอาจจะถูกแจ้งข้อหาได้ ทางทนายโป้งจึงได้ฝากถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงว่าให้ดูแลกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดูแลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้ได้รับความเป็นธรรมด้วย
เกิดประมาณวันที่16 17 มิถุนาค่ะ65ก็คือน้องชายอ่ะโดนจับที่โคราช แล้วก็ทางตำรวจเขาเรียกเก็บเงินเหมือนเงินประกันตัวค่ะ40,000 บาท
โดนจับคดีอะไรครับ
คดียาเสพติดค่ะก็คือเหมือนขายอะค่ะ ทีเนี้ย เขาก็เลยโทรมาบอกแม่ว่าให้ช่วยหาตังค์ไปประกันน้องหน่อย เราก็เลยบอกว่าเราไม่มีตังค์ พอทีนี้น้องชายอีกคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเขาเหมือนเขาเคยรู้จักตำรวจที่ อยู่ที่พัทยา เขาก็เลยโทรไปปรึกษาว่าจะทำยังไงได้มั่งพอดีว่าเหมือนตำรวจเรียกเงินประกันมา40,000แม่เขาน้องก็เลยโทรไปคุยเขาก็เลยบอกว่า ขอเอกสารข้อมูลการโดนจับที่ไหนสภ.อะไรเราก็ส่งไปให้แล้วเขาก็เลยบอกมาว่าเขา รู้จักเป็นลูกน้องเขาเองเดี๋ยวเขาคุยให้
หมายถึงคนชื่อพลเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาคุยให้แล้วก็ เขาก็เลยบอกว่ามีเงินเท่าไหร่ให้โอนไปให้เขาเดี๋ยวเขาจะช่วยประกันเงินที่เหลือน่ะที่มันขาดเขาจะช่วยเองเขาจะออกช่วยเองเงินที่เหลือก็คือแม่ หาได้เท่าไหร่สุดความสามารถเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นที่เหลือเดี๋ยวเขาจะช่วยจัดการให้เองแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ได้ออกแน่นอน ได้ออกแน่นอนไม่ติดผมรับประกัน แม่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะคืนเงินให้เต็มจำนวน ผมไม่โกงหรอกแล้วก็ไปหาเงินอีกไปยืมเอาเงินเขาไปเอารถจำนำไปเพื่อที่จะเอาเงินมาแบบช่วยให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะช่วยเราก็ดีใจที่เขาจะออกเงินช่วยเราก็ไม่อยากให้เขารับภาระเยอะก็เอาไปให้เขาพอให้เสร็จ เขาก็บอกว่าเขาจะติดต่อกลับ แล้วก็ พอวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปวันจันทร์พอวันจันทร์ก็โทรถามว่าเป็นยังไงมั่งน้องได้ออกไหมช่วยได้ไหมเขาก็บอกว่าช่วยไม่ได้ น้องติดคุกอะไรเงี้ย หนูก็เลยว่าถ้าไม่งั้นก็ไม่เป็นไรถ้าช่วยไม่ได้ก็ เอาคืนเงินมาก็แล้วกันว่าแม่จะได้ไปคืนเขาว่าแม่ไปยืมตังค์เขามาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาคืนให้ แล้วเขาก็เลื่อนวันนู้นวันนี้ไปเรื่อยๆเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่แม่ก็บอกว่าพอดีมันถ้าช่วยไม่ได้ก็ขอเงินคืนเราไม่อะไรเพราะว่าเขารับปากจะคืนให้ หลังจากนั้นก็ ติดต่อไปก็ไม่รับมั่งไม่อะไรมั่งคุยนิดๆหน่อยๆเขาก็บอกเขาลำบากอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเราก็ลำบากสงสารแม่มากเลยแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับเขาเครียดมาก
จากข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผู้เสียหายเขามาเล่าให้ฟังนะฮะประกอบกับเอกสารหลักฐานเท่าที่มีอยู่เนี่ย เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของความผิดเรื่องของการฉ้อโกงนะฮะเพราะว่าเป็นการแอบอ้างเป็นการแสดงข้อความเป็นเท็จแล้วก็ได้เป็นทรัพย์สินก็คือเงินที่อ้างว่าจะไปประกันตัวให้อะไรให้อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไป เรื่องประกันตัวคุยกับตำรวจชุดจับกุมให้อะไรให้แต่ผลสุดท้ายแล้ว ทางนี้เขาก็ตรวจสอบมาแล้วนะครับยืนยันมาแล้วว่าคนที่ติดต่อด้วยคนนั้นก็ไม่ใช่ตำรวจนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการหลอกลวงกันนะฮะถือว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเอาข้อความเท็จมากล่าวแล้วก็ได้ไปทรัพย์สินนะซึ่งน่าเห็นใจมากทรัพย์สินที่ได้ไปคือจำนวนเงิน 30,000 บาทเนี่ยเขาจะต้องไปหยิบยืมกู้ยืมมาจะต้องไปจำนองจำนำเอารถเอาลาไปจำนองจำนำแล้วแบบซ้ำกรรมซัดก็คือว่ารถที่ไปจำนำปรากฏว่าตอนนี้ก็หายไปอีก ตอนนี้ก็เท่ากับตัวเองต้องไปผ่อนดอก นะผ่อนดอกโดยที่ไม่ได้รถคืนด้วยเพราะรถหายไปแล้วนะฮะอันนี้ยิ่งกว่าผ่อนกุญแจรถอีกก็คืออะไรก็ไม่ได้รถก็หายกุญแจก็หายอันนี้ก็ ถือว่าน่าเห็นใจและยิ่งบอกว่าจะไปแจ้งความที่โรงพักแห่งหนึ่ง ไปเจอตำรวจตำรวจก็บอกว่าดีเลยมาเลยเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาด้วยว่าเป็นติดสินบนเจ้าพนักงานนะฮะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน